ผู้มีบุญทุกคน
ท่านพระมหาเถระผู้มีบุญทั้งหลาย เมื่อวานนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิด ของพระเดชพระคุณพระพรหมวิสุทธาจารย์ ซึ่งได้รับการสถาปนา เป็นสมเด็จพระราชาคณะ ราชทินนาม สมเด็จพระพุทธพจนะ วชิระมุนี วันนี้ เป็นวันระลึกถึง เจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์ ทั้งสองรูป มีลักษณะคล้ายคลึงกัน นอบน้อม นุ่มนวล น่ารัก และหนักแน่น คิดถึงความเมตตาของพระเดชพระคุณทั้งสองรูป สมเด็จพระพุทธพจนะ วัชระ มุนี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นู้น พระเดชพระคุณ ไปกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณวาดวาสนมหาเถระ พระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ ที่วัดพระธาตุเจิงชุม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร แก่พระสังฆาธิการในเขตภาคแปด หลังจากนั้น ท่านก็ไปที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ มีพระเถระกับญาติโยมกลุ่มหนึ่ง กราบทูลว่า จะฝัง สีมา ฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา อยากจะกราบประธานกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ เมตตาเป็นขวัญกำลังใจ ให้กับชาวสกลนคร ปรากฏว่า เจ้าพระคุณสมเด็จท่านเมตตา ไปอย่างใกล้ชิด อยู่ง่ายๆสบายๆแต่น่าชื่นใจก็คือมี พระราชาคณะ นามว่าพระเดชพระคุณเจ้าคุณสิริ ที่คอยดูแลอยู่ ละไม้คล้ายคลึงกัน ละไม เป็นแบบแผนแบบอย่างแบบชีวิต นอบน้อม น่ารัก นุ่มนวล แล้วก็หนักแน่นดังกล่าว จะทำอะไรก็ตามแต่ กายเยนะสังวโรสาธุ มนสาสังวโรสาธุ วาจายะสังวโรสาธุ วนมสาสังวโร สำรวมกาย สำรวมวาจา และสำรวมใจ บ่งบอกถึงอัธยาศัยที่เมตตาของพระเดชพระคุณ ใกล้ชิดผู้ใหญ่ ดูเป็นแบบอย่างจะคุยจะพูด มั่นคง นุ่มนวลน้ำเสียงอัธยาศัย ละไม เหมือนเจ้าพระคุณสมเด็จ พระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชวาดวาสนมหาเถระ สง่างาม ดูดีดูทั้งซ้ายขวาก็ดูดีดังกล่าว เมื่อวานนี้ พระเดชพระคุณได้รับ การสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะ ยังความชื่นใจให้แก่เราท่านทั้งหลายยิ่งนัก และวันนี้ เป็นวันตึกระลึกของ เจ้าพระคุณสมเด็จ ผู้เมตตาพระพุทธชินวงศ์ผู้เมตตายิ่งนัก เอื้ออาทร ใช้งานเวลาไปในเขตภาค ถ้าก็ใช้งานเสมอ พูดคุยด้วยสม่ำเสมอ เรียกไปคุยไปพูดไปถามไปถ่ายไปทุกอย่าง กลายเป็นความเคารพและผูกพัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ จะจดจำ ที่ท่านทำไว้จดจำ เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าทำใดต้องใจคน นั่นคือผลของวิชา ทำใดขัดในตาลดค่าราคาตน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ของเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์ ของเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธพจนวัชรมุนีดังกล่าว ความเมตตาของพระเดชพระคุณ สถิตสถาพร เบิกบานอยู่ในดวงใจของพระรูปหนึ่ง นอบน้อม นุ่มนวล น่ารัก หนักแน่น ขอบุญดังกล่าวกับโครงการอู่ข้าวอู่น้ำ บังเกิดมีกับเจ้าพระคุณสมเด็จผู้มีบุญ ด้วยความเคารพและศรัทธายิ่งนัก สาธุ